KANORI เปิดแล้วใจกลาง Siam Paragon พร้อมจัดเซตเมนูใหม่สุดพิเศษเฉพาะที่นี่เท่านั้น Luxury Cozy หรูหราแต่อบอุ่นสาขา
ลัก อุ่น
flagship ที่ใหญ่ที่สุดของ KANORI กว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตรกับ
พบ
Exclusive เมนูเซตเมนูใหม่พิเศษเฉพาะที่ Siam Paragon เท่านั้น กับเมนูแรก Crispy Ikura ครีมชีสและไข่แซลมอนพรีเมียมต่อไปกับ
คระ คำ
Spicy Crab เนื้อปูหวานแน่นแถมกลมกล่อมด้วยซอสพอนสึและพระเอกของเซตนี้กับ
เนื้อ แถม สึ พบ
Otoro Bomb ปลาทูน่าส่วนท้องมันแทรกซอสสุกี้แล้วโปะด้วยไข่แดงม้วนด้วยสาหร่ายกรอบพิเศษให้รสชาติกลมกล่อมพอดี
ปล ชุบ ม้วน ให้
ไปต่อที่
ไป
Shima Aji เป็นปลาหายากที่มีรสสัมผัสกรอบนี่เป็นครั้งแรกที่
จิ หวาน
KANORI นำปลา Shima Aji มาและคำสุดท้ายกับเทมปุระ
เสิร์ฟ
ที่สามารถเลือกได้ว่าจะทานเป็นกุ้งลายเสือหรือว่าเอ็นกาซึ่งเป็นส่วนของครีบปลาตาเดียวที่มีทั้งความมันและนุ่มที่ใครๆก็ต้องหลง KANORI พร้อมให้บริการแล้วถึง
ซึ่ง ที่ รัก
สาม โซน โซนเคาน์เตอร์บาร์ตอบโจทย์คนเร่งรีบโซน
รีบ
semi-private และสุดท้ายคือโซนหน้าร้าน
และ
เปิดประสบการณ์กับวัตถุดิบสุดพรีเมียมได้แล้วที่ KANORI Hand Roll Bar ชั้น G ฝั่ง North Siam Paragon